โอเคครับผมสวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้ผมจะมาเปิดแพ็ค 84 บวกจำนวน 30 ใบนะฮะ ใช้ไปประมาณโอ้ เกือบ 600,000 คอยนะครับ เพราะผมเห็นใครหลายคนได้แบบทั้ง เซนแม็กซิมง เอ็มบัปเป้ วันไดวันนี้ผมก็เลยจะมาลองดูสัก 30 ใบมาดูนะว่าจะได้ ตัวดีๆกับเขาหรือเปล่า โอเคไปเลยฮะเริ่มใบแรก เปิดอันนี้ก่อนละกันนะมี85 92 1ใบโอเคใบแรกเลยมา โอเค inform นะฮะ ใบแรก อีซิกไม่ใช่ใครวะนะ ประตู เปิดมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะไม่เป็นไรไปต่อ ตัวเท่าไหร่เนี่ย โอ้หมื่นกว่าหมื่นนิดๆนะฮะ โอเคครับมาเริ่มใบแรก84บวก ธงฝรั่งเศสธงเบลเยียมธงฮอลแลนด์ inform นะฮะ ใครวะเนี่ย โอ้โห เวเอาไปย่อยได้ไม่เป็นไรฮะ จุดประสงค์หลักที่ผมทำแพ็คเนี่ยอ๋อโอเคเป็นฟอง2ใบโอเค หนึ่งมันก็ไม่โอเคนะแต่ว่า โอเคนะตัวละหมื่น เพราะผมใช้ ใบประมาณแพ็คละประมาณ 20,000 ก็ถือว่าโอเค ยังไม่ขาดทุนนะฮะ มาใบที่2เอ็มบัปเป้ วันไดเดบอย อะไรอะ เยอรมัน โทนี่โครสไม่ใช่84มารัวๆเลยฮะ อู้เดนิเอลลี่โอเค87ตัวย่อยครับตัวย่อย เดี๋ยวผ่านไปแล้ว2ใบใบที่3มา เอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้ อะไรอ่ะ มานี่ โอนาน่า86นะ โอเคฮะโอเคตัวย่อยพิสกาโอ้โห แพ็คที่4ไป UCL นะฮะ อังกฤษ ของหน้าแฮร์รี่เคน 91 92โอเคโอเคอยู่ครับ ตัวย่อยนะเอาไว้ย่อย ที่ผมว่าแพ็คเนี่ยโอ้ได้แกอา89โอเค จริงแพ็คนี้ถ้าได้แบบ90บวกอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะโอเคนะผมว่านะความคิดผมนะ โอเคแพ็คที่5ไป UCL อยู่แล้ว อังกฤษ เวลติ โอเค87เวลติฮะ ผ่านไปแล้ว5เอ้าเวลติซ้ำฮะเดี๋ยวนะ ซ้ำเฉย ซ้ำเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวนะฮะ มันต้อง quick sell อะเดี๋ยวเขาไปเอากลับมาแล้วกันนะฮะเวลติ บาย เปิดซ้ำนี่แย่กว่าเปิดได้ตัวแบบ80 85นะฮะ ทำอะไรไม่ได้ต้อง quick sell โอเคใบที่เท่าไหร่ใบที่6ไม่ใช่การพิเศษอะการธรรมดา มาเซโลเหรอชัดเลย เท่าไหร่อ่ะ85ธงฝรั่งเศสยังไม่มาแล้วซัมเมอร์ตามมาหลอกหลอน ต่อไปนะแพ็คที่ อะไรนะแพ็คที่7โอเค ที่7แพ็คที่7แพ็คที่7 walk out นะฮะใช่ป่าวะเซโก้ วิสก้าเหรอ ซ้ำอีกแล้วครับ โอ้ซ้ำสองใบเลย โอ้โห สักครู่นะสักครู่หาตัวช่วยกัน มาครับผม ใช้หมีเปิดนะฮะแพ็คนี้ ใช้หมีเปิด กดไม่โดนเดี๋ยว มืออ่อนเกิน เฮ้ยผมมาลุ้นกันนะฮะ แพ็คที่เปิดด้วยหมีนะฮะ Man of ไอ้นี่แน่เลย Man of the Match ใครวะ ใครวะน่า โอ้86อุตส่าห์เอาหมีมาเปิด <laughs> ไปกลับไปที่เดิมเลย เป็นตัวนะฮะเป็นตัว ต่อไปเป็นแพ็ค มินเนี่ยนนะฮะ มินเนี่ยนนะฮะ มีตุ๊กตาหลายตัวครับผม มินเนี่ยน โอเค ลุ้นกันนะครับกับแพ็คมินเนี่ยนนะฮะ inform โอเค inform บราซิลใครวะ เจเลสเหรอ เจเลสโอเคครับเก่งอยู่นะแต่ว่า แบ็กซ้ายมีหลายตัวแล้วอะ ตัวย่อยครับตัวย่อยอีกตัวหนึ่ง เก็บไป ฟอร์มสองตัวเลย แพ็คต่อไปนะมีอีกตัวนะเป็นมินเนี่ยนจิ๋วนะฮะ แพ็คที่10แล้วนะครับผม เกือบครึ่งทางแล้วนะ Future Star ปะเนี่ย อังกฤษ เซอร์ลิงเหรอใครวะซานโช โอ้ เป็นซะ แต่โอเคนะเพราะว่าดอร์ทมุนด์ยังอยู่ในนี่นะดอร์ทมุนด์ยังอยู่ในยูฟ่าจะได้อัปเดตนะดอร์ทมุนด์เข้ารอบ ยูฟ่านะครับอาจจะได้อัปเกรดกับเปเป้ปอประมุกนะฮะ ผ่านไป10แพ็คแล้วครับผม แพ็คต่อไปใช้ได้เปิด แพ็คต่อไป ใช้ อะไรดี หากันนะหาอุปกรณ์ โอเคผมกดแล้วผมออกไปนอกห้องแล้วกันนะแล้วก็ ไปกลับเข้ามาดูนะไปละ ตัวซ้ำอีกแล้วอะ ผมมีแล้วว่าตัวเนี้ย มาดูก่อนนะว่าตัวนั้น ขายได้หรือเปล่า คุ้นๆเหมือนว่ามันขายได้นะขายไม่ได้อะ โอเคครับผมแพ็คต่อไปแพ็คที่12แล้วนะครับผม มา inform ใครวะ ใครอ่ะ เฟลิซิก86เองเหรอ คือเมื่อกี้ผมแอบเอาตัวไปย่อยมาฮะเอาไปย่อย ไอ้วินิเชียนจูเนียร์มา ตัวซ้ำเยอะเกิน เฮ้แพ็ค ที่13 Future Star หรือเปล่าฮะ บราซิล ใครวะ มาคุณยอดโอเค89 89มาคุณยอดนะ ไม่แย่ไม่แย่ โซเคติส มาแพ็คที่14เอ็มบัปเป้ยังไม่มาเลยอ่ะ เอ็มบัป อันนี้นะ UCL นะฮะ ใครวะซาร่า โอเคแล้วผม91ซาร่า กับกาเมโล โอเคซาร่าตัวอะไรอ่ะ เกือบแสนอยู่เหมือนกันนะโอเคเลยฮะ ผมจะหันหลังนะแพ็คนี้หันหลังเปิด เอา หันมา เร็วเกิน เปเป้ปอประมุก ซ้ำอีกแล้วมั้งเนี่ยซ้ำ มันให้ทำไมให้มาบ่อยอย่างเลยฮะสองตัวนี้ โอ้โหมีพิซซี่ขายได้พิซซี่ขายได้นี่หว่าโอเค เปเป้ขายได้ไหมไม่ได้ไม่เป็นไรครับเปเป้ มีเยอะแล้วเปเป้ มา ครึ่งทางแล้วครับผมแพ็คที่16นะฮะ Man of the Match ใครวะอ๋อ86พาเลนสกา เพ แพ็คต่อไป โอเคครับตัวนี้เก่งอยู่นะเขาว่ากันว่าเก่งอยู่91ตัวละแสนครับผม โอเคเลยแพ็คนี้ ผมเห็นหลายคนเปิดอะเราได้ Man of the Match ใช่ป่ะครับ การ์ดที่2อาจจะดีการ์ดที่มาหลัง Man of the Match อะ บัปเป้ ใครอะ ผมว่าไอเนี้ยมันไม่ดีเลยไหม <laughs> เมื่อไหร่ที่มันมาเป็นในตัวเนี้ยครีมอะ เปีย มันมีตัวดีป่ะ มันไม่น่ามี กับเจสุสนาวาสโอเคดีน่าตัวไปย่อยแล้วเมื่อกี้เอาเจสุสนาวาสไปย่อยแล้วนะ อ่ะ แพ็คที่18 17 17 17แพ็คที่17นะฮะ FUT Birthday ยังไม่มาสักใบเลยนะ อะไรเนี่ยโอเค Man of the Match ปะ ไม่ใครวะ โอเลล่าอาร์เซนอลตกรอบไปยังอ่ะ ถ้ายังไม่ตกรอบก็อาจจะได้ เอาน่าจะตกไปแล้วครับอาร์เซนอลน่าจะตกไปแล้ว ได้มาบ่อยเหลือเกินตัวนี้ ไป quick sell ไป เคแพ็คที่19แล้วนะครับ UCL บราซิล โอเค โอเค88เจโก้ ดีกว่าได้มาควินยอสนะได้มาควินยอสมาต้องมา quick sell เนี่ยจะได้ โอเคได้เตียโก้ ใบที่20แล้วนะฮะ ยังไม่มีวี่แววว่าจะ ได้เอ็มบัปเป้ แต่ธรรมดาการ์ดโกธรรมดาเมสซี่ปะเมสซี่ก็ไม่ได้ด้วย ใครอ่ะ อิคาร์ดี้ คุณโดกันกับอิกาดีโอเค ให้อะไรมาก็เอาหมดนะตอนนี้ FUT Birthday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  ใครก็ได้ FUT Birthday UCL อยู่แล้ว ฝรั่งเศส ลาปเต้ เท่าไหร่88โอเค ลาปเต้88มิสกา มาบ่อยเหลือเกิน มิสกากับเอพิซซี่ฮะมาบ่อยมากเลย โอเคแพ็คต่อไป UCL ใครวะโอบัก โอบักโอเคครับ92โอบัก ผมมีแล้วปะวะ ชิปผมว่าผมมีแล้ว ไม่นะ พิซซี่ ผมบอกว่ามาบ่อยมาแล้วพิซซี่ โอเคใบที่23นะครับ ยังไม่ได้ตัวแบบ เอามาใช้งานได้เลยนะ เอ็มบัปเป้ Man of the Match วะ Man of the Match นะครับ โอเค ถ้า Man of the Match มาแปลว่า ใบที่2จะดีนะฮะมาดูกันนะฮะ โอ้โหซ้ำ2ใบเลยฮะ ยังไม่ได้ โอเค ใบที่24ใช่ไหมน่าจะใช่ใบที่24โอ้การธรรมดาไม่ใช่การพิเศษเมสซี่ อิคาดี้อีกแล้วฮะ มาบ่อยมากเลยอิคาดี้เนี่ย ฟิลิปเป้แอนเดอร์สันนะฮะ ตัวย่อยอย่างนั้นเลย มา โอเค UCL ชื่ออะไรวะ CX นะฮะ87โอเค ตัวย่อยอีกตัวหนึ่ง ใกล้จบแล้วนะฮะ เหลืออีก5ใบ นะครับ อะไรอะ บราซิล ฟาบินโญ่ โอเคฟาบินโญ่86นะฮะ ตัวย่อยโอ้เราบัลลิงกันพอดีเลยย่อยกันได้ โอ้โห ย่อยได้เลยอะกินลิง ใบที่4นะครับแล้วก็ มี Party bag 1ใบนะจะเปิดใบสุดท้าย เหลืออีก4ใบท้ายนะยังไม่ได้แบบ เอ็มบัปเป้ยังไม่มาเลยครับผม ไทยเนี่ย มีแล้วว่าโอ้โหส่งตัวซ้ำใหม่ละ โอ้โหซ้ำ ถ้าซ้ำมีเดียว2ตัวเลยฮะ โอเคครับ เหลืออีก3ใบนะฮะ เราก็จะได้ไปเปิด Party bag แล้วก็จะมาสรุปกันนะว่าจะเจ๊งหรือว่า Man of the Match ตัวเดิมแล้วเนี่ยไม่ใช่ประตู ตัวซ้ำอีกแล้ว โอเค พา เต้ โอเคฮะถือว่า แต่เป็นตัวย่อย ตัวย่อยลิงง่ายอะถือว่าโอเค2ใบสุดท้ายนะครับ เอ็มบัปเป้ เซนแม็กซิมง FUT Birthday ยังไม่มาเลยนะสักใบนะยังไม่ได้ FUT Birthday เลยสักใบ สเปน พี่สันติเหรอ มีแล้วว่า โอ้โหฮัส ผมมีพี่สันติแล้วอะดิ อ๋อโอเคตัวนั้นขายได้โอเค ใบสุดท้ายนะครับ โอเคมาแล้ว FUT Birthday โอ้โหอิตาลี ไม่ให้ลุ้นเลยอ่ะไม่ส่งแบบ สเปนมาให้ลุ้นเลยฮะ ไม่สเปนอะไรนะฝรั่งเศสฮะ โอ้โห ก็ถือว่ายังดียังมาหนึ่งใบ สรุปนะครับ ไอ้การ์ด 84 บวก ผมเสียไปประมาณ 5 ถึง 6 แสนเคนี่แหละ เอาจริงๆผมว่ามันโอเคนะ ได้นักเตะมาย่อย ผมย่อยไป 3 อย่างแล้ว ย่อยวินิเซียนจูเนียร์ ย่อย ลองเลด ย่อย Party bag แล้วยังเหลือนักเตะรอย่อยอีกเต็มแล้ว ถือว่า ถ้าแบบมีตัวทองเยอะ เอามาทำการ์ดเนี่ยแล้วนักเตะเนี่ยไปย่อยพวกแบบเดมเบเล่เบอร์นาโตซินวาหรือว่ารอเคสถัดไปผมว่าคุ้มนะฮะ ถ้ามีการ์ดทองเยอะนะ แต่ส่วนตัวผมเปิดไปเสียไป 600,000 coin อ่ะ ก็ได้ นักเตะแบบ 90 88 91 อะไรเงี้ยมาค่อนข้างเยอะก็ถือว่า ไม่แย่มากครับ เพราะว่าอย่างวินิเชียนเนี่ยค่าทำประมาณ 250,000 เลงเลดประมาณ 300,000 นิดๆมาฮะน่าจะนะ หรือว่าเดี๋ยวนะผมเช็คกัน 400,000นะ เกือบ 500,000นะฮะ ค่าทำเลงเลด เนี่ยฮะ อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนะ เท่ากับว่า มูลค่าที่ผมเปิดได้มันประมาณ 700,000 กว่า แล้วยังเหลืออีกเต็มเลยนะฮะ ที่แบบสามารถเอาไปย่อยได้พวกนักเตะ 90 นักเตะ 91 นักเตะ 89 อะไรเงี้ย ในทีมตอนเนี้ยเหลือเยอะเลย เต็มเลยจากแพ็คเนี่ย ก็ถือว่าคุ้มนะฮะ โอเค มาเปิด Party bag โอ้โห อะไรไม่ได้ Future Star ตายวะ โอ้ Party bag ถือว่า มันไม่ได้ตามที่ผมคาดไว้ผมอยากได้แบบเอ็มบัปเป้จริงมันก็ยากแหละเปอร์เซ็นต์มันน้อยนะฮะ โอเคฮะอยากจริงๆผมแบบอยากได้สักแบบ 89 90 อะไรเงี้ยเรตติ้งอะแต่ว่า โอเคอะโอเคอะ เลือกอะไรไม่ได้เอาได้มาอย่างงี้ก็ต้องเอาฮะ โอเคครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมมาจนจบนะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์หรือกดแชร์ แล้วก็ กดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ขอบคุณมากครับผม บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า